ตายศมา
นี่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  หนีไม่ทันนะจอดเลย
รู้ภาษาแล้วก็รู้ภาษาเยอะ
เออเจอตายศมันต้องโดน
หนีไม่ทันนะวิ่งเลย
เอ อตัวแข็งเลยอ่ะโดนลูกนี้
อืม
เออต้องโดนต้องโดนได้ระวังเอออ่า เออหลบให้พ้นนะหลบให้พ้นนะเออหลบให้พ้นนะ
เฮ้ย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 
ซอกหลบ
ไบร์ทประกวาดร้านเร็ว
มันไปได้ทุกทีเลยเนี่ยตายศเนี่ยเอ้ย ต้องหลบให้พ้นนะ
หนีไม่ได้จะนิ่งเลย
ไม่ต้องฟอร์มฟอร์มฟอร์มแบบดูนี่
เออ
ฟอร์มจะเป็นเขาจะเนี่ยฟอร์มจะไม่สนใจ เมื่อกี้พอเอ็กมาไล่เขาทำเป็นฟอร์มชี้
เออ ฟอร์มหาฟอร์มเยอะ
ถ้าหนีไม่ทันก็จะทำเป็น
ทำเป็นแบบเล่นด้วย
โบยเบ้ไปดูอันนู้นนะดูอันนี้นะ
เขาเรียกว่าใจดี
ใจดีสู้เสือ
ใจดีสู้เสือ
ถ้าหนีไม่ทัน
บายครับ
ใจดี
ไบร์ทไปกวาดร้านเร็ว น้องไบร์ทไปช่วยแม่กวาดร้านเร็วเร็วเร็วยุพาเรียกกวาดร้านดิ
ไปมากวาดร้านก่อนนะมาทำงานยัง ทำงานยังกวาดร้านก่อนยังไม่เถียงเลยเหรอนี่
เมื่อเช้านี่วิ่งไปอยู่
ฮะ
ไบร์ทครับอยู่นี่
จ๋า
อ้าวหาอะไรอ่ะไปเล่นอย่างอื่นละ อย่าลืมนะ ไปไปกวาดร้านให้แม่ก่อนไปไหนไหนไหน ไม้กวาดอยู่ไหนไปไปหยิบมาจะปีนไปไหนเนี่ยเราเนี่ยนะ โนโนไม่เอา ไปกวาดร้านยังกวาดร้านยังไป กวาดร้านไปไปเอาไม้กวาดให้แม่หน่อย อ่า หมูหมู หมูหมู เขาทำแล้วไง เขาทำให้แล้วอ่ะเขาก็ไม่เอาแล้ว
กวาดแป๊บเดียวนะทำเลยเหรอ
เดี๋ยวแล้วรู้แล้วว่าทำแล้ว
เออ ให้รู้ว่าฉันน่ะทำแล้วอะไร
ทำแล้วมาพูดอะไรอีกฉันไม่ทำ
ไม่ทำแล้วอย่าเห็นมันพูดอันเดิม
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว ก็รู้เรื่อง
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพ่นให้แล้วหนูจะไปซื้อของแป๊บนึงแล้วค่อยซื้อมาทอดข้าว
อ้าวโลนอะไรลูกเอ้ยโลน
บ่ายโมงก็จริง
ยุพาใบเล่นพวงกุญแจ
พวงกุญแจของแม่นะลูก
ไบร์ทครับไปช่วยแม่กวาดร้านเร็ว
แม่มาสองวันที่แล้วไม่ได้ทำ
อ้าวโลนอีกแล้ว
วันนี้ต้องทำแล้วแม่
บาย ใช่ไม่เป็นไปไปช่วยแม่กวาดร้านเร็วกวาดร้านกวาดร้าน
จัดร้านให้แม่
เร็ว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  <laughs> เดี๋ยวดังเดี๋ยวดัง อุ้ยลูกเอ็กซ์ยั่วยั่ว
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
ใจเลยเว้ย
ใจ
อ่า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 
ดีด้วยนะ
แม่ไปไหนอะ
ไม่ไหวแล้วอยากจัดการเลย
ยุพามาจับไปโอเค ถือว่า
ได้เลย
สนใจแล้วเอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหล่นลูก
กำลังเล่นอยู่ ปล่อยเล่นดีกว่า
อยากร้านใหม่เหรอให้แม่เหรอ
เดี๋ยวพออันนี้เงียบปุ๊บเงียบเลยทีนี้ดีเลย
จับให้แม่เหรอจับ
เออ
ไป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 
เงียบเงียบเลยเงียบกิ๊บ
สนุกแล้วไปช่วยแม่กวาดร้านด้านนู้นไปเมื่อกี้แม่เรียกกวาดร้านวิ่งมากวาดเลยตอนนี้ไม่กวาดแล้ว ทำอะไรครับ น้องไบร์ทมากวาดร้านครับ
ร้านแม่
ไปขายหกสิบบาทช่วยแม่ไลฟ์ขาย
อ่าอ่ามานั่นสีอะไรลูกนั่นพวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยครับ
ขายแล้วมาช่วยแม่ขายของเร็ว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 อย่างนี้หล่นแตกครับอันนี้อันนี้แตกได้ครับคุณแม่ ครับ ไปช่วยกวาดร้านเร็วช่วยกวาดร้าน มดตัวน้อยตัวนิดเออมดตัวน้อยตัวนิด
ลุยแล้วในร้าน
มด มีฤทธิ์นาดูอยู่
<laughs>
มาเร็วๆกันหน่อย
ขำขำ
มาเร็วๆกันหน่อยยู ยู
มาเลยมาเลย
ใบเป็นมดขยันเออใบเป็นมดขยัน มด ทั้งนั้นโอ้
ไปแล้วหมดไปแล้ว
มาเร็ว
อ้าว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 
ใบตัวน้อยตัวนิด ใบมดน้อยตัวนิด มีฤทธิ์นาดูอยู่ มา เออ มาเร็วๆกันหน่อย มาไวๆกันหน่อยอยู่ อยู่ มาเร็วๆกันหน่อย มาเร็วๆกันหน่อยอยู
อย่าไปเหยียบไฟ
่ พอแล้ว ไปปวดแล้วไปหยุดก่อนดีกว่านะครับดูน้องไบร์ทก่อน
มามาเปลี่ยนเพื่อแต่แม่จะไปธุระแป๊บนึง ไม่มาใหม่ไปหาของ